ไปไหนคะ ระวังโดนรถไม่ไม่ไม่ไป เป็นเด็กขี้เล่นไงเด็กขี้เล่น ตะเก ไปไหนคะ ระวังโดนรถไม่ไม่ไม่ไป มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้นาดาไปฝั่งนี้ ทางนี้มาฝั่งนี้ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ เขาถามว่าถ่ายเขาอยู่ใช่ไหม กำลังถ่ายน้องนาดาอยู่น้องนาดาโชว์พาโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยเร็ว เอาเร็วอี ไหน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 อ่ะไหนไหนอี โชว์อยู่โชว์อยู่อ่ะ bye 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 เดี๋ยวก็แห้งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็แห้ง จะไปไหนคะ ไปไหนคะ คะ ปั่นรถยังไม่รอบเลยค่ะ <coughs> ปีหนึ่งแล้วยังปั่นไปฝั่งนู้นไป มันไม่ร้อนไปฝั่งนู้นไป เดี๋ยวก็แห้งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็แห้ง จะไปไหนคะ ไปไหนคะ ได้นั่งเฝ้าอยู่ไป ไปฟันไปไปปั่นฝั่งนู้นไปไม่ร้อนไป ถ่ายอยู่ค่ะน้องนาดาชอบใช่ไหมคะเอาเลย ไหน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 อ่ะไหนไหนอี โชว์อยู่โชว์อยู่อ่ะ bye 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 มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ได้นั่งเฝ้าอยู่ไป ไปฟันไปไปปั่นฝั่งนู้นไปไม่ร้อนไป ถ่ายอยู่ค่ะน้องนาดาชอบใช่ไหมคะเจอกันใหม่นะคะ ได้นั่งเฝ้าอยู่ไป ไปฟันไปไปปั่นฝั่งนู้นไปไม่ร้อนไป ถ่ายอยู่ค่ะน้องนาดาชอบใช่ไหมคะ <laughs> แอบค่ะแอบแอบ แอบค่ะแอบแอบ น้องเป็นโดเด็กชอบเล่นกล้อง มีเด็กมีเด็ก น้องนาดานะคะวันนี้คุณแม่ไปทำงานค่ะ มาอยู่ด้วยวันเสาร์ก็จะมาอยู่ด้วยทุกอาทิตย์เลยค่ะ ปีหนึ่งแล้วค่ะ รอดูนะคะรอดู แต่นางใจกล้าอยู่ปั่นตรงนั้นไม่ปั่นตรงนั้นโดนรถเดี๋ยวโดนรถ เห็นแล้ว นาดา ใช่ เขาพูดใต้ว่าชาย เป็นเด็กขี้เล่นไงเด็กขี้เล่น ตะเก ไปไหนคะ ระวังโดนรถไม่ไม่ไม่ไป ปีหนึ่งแล้วค่ะ รอดูนะคะรอดู แต่นางใจกล้าอยู่เขาถามว่าถ่ายเขาอยู่ใช่ไหม กำลังถ่ายน้องนาดาอยู่น้องนาดาโชว์พาโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยเร็ว ปั่นตรงนั้นไม่ปั่นตรงนั้นโดนรถเดี๋ยวโดนรถ นาดา เอาเลย ไหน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 อ่ะไหนไหน โชว์อยู่โชว์อยู่อ่ะ bye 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 ไปเลยลูกไป ปั่นจักรยานยังไม่รอบนะคะ เขาเรียกว่าทออยู่ค่ะ ใช่ เขาพูดใต้ว่าชาย ไปเลยลูกไป ปั่นจักรยานยังไม่รอบนะคะ เขาเรียกว่าทออยู่ค่ะน้องนาดาเป็นเด็กฉลาดนะคะกล้าแสดงออกค่ะ ระวังหน่อยลูกระวังหน่อย วิธีปั่นของน้องนาดา เป็นเด็กขี้เล่นไงเด็กขี้เล่น ตะเก ไปไหนคะ ระวังโดนรถไม่ไม่ไม่ปั่น น้องเป็นโดเด็กชอบเล่นกล้อง มีเด็กมีเด็ก ได้นั่งเฝ้าอยู่ไป ไปฟันไปไปปั่นฝั่งนู้นไปไม่ร้อนไป ถ่ายอยู่ค่ะน้องนาดาชอบใช่ไหมคะ <coughs> ไปเลยลูกไป ปั่นจักรยานยังไม่รอบนะคะ เขาเรียกว่าทออยู่ค่ะ น้องนาดานะคะวันนี้คุณแม่ไปทำงานค่ะ มาอยู่ด้วยวันเสาร์ก็จะมาอยู่ด้วยทุกอาทิตย์เลยค่ะ พอดีพี่ๆเขามอเตอร์คอร์สด้วย จะชินกับการวิบาก ระวังหัวเข่านะคะปั่นรถวิบากระวังหัวเข่านะคะ นั่นแหละค่ะ ปีหนึ่งแล้วค่ะ รอดูนะคะรอดู แต่นางใจกล้าอยู่ค่ะ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ ปีหนึ่งแล้วค่ะ รอดูนะคะ รอดู แต่นางใจกล้าอยู่ค่ะ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ ไปแอบอยู่อีกแล้ว ตะเก ตะเก ใช่ เขาพูดใต้ว่าชาย ใช่ เขาพูดใต้ว่าชาย ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ค่ะ ปั่นรถยังไม่รอบเลยค่ะ ปีหนึ่งแล้วยังปั่นไปฝั่งนู้นไป มันไม่ร้อนไปฝั่งนู้นไปพอดีพี่ๆเขามอเตอร์คอร์สด้วย จะชินกับการวิบาก ระวังหัวเข่านะคะ ปั่นรถวิบากระวังหัวเข่านะคะ ปีหนึ่งแล้วค่ะ รอดูนะคะ รอดู แต่นางใจกล้าอยู่ค่ะ น้องนาดานะคะ วันนี้คุณแม่ไปทำงานค่ะ มาอยู่ด้วย วันเสาร์ก็จะมาอยู่ด้วยทุกอาทิตย์เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มาฝั่งนี้หรอกมาฝั่งนี้นาดาไปฝั่งนี้ ทางนี้มาฝั่งนี้ เจอกันใหม่นะคะ เป็นเด็กขี้เล่นไงเป็นเด็กขี้เล่น ตะเก ไปไหนคะ ระวังโดนรถไม่ไม่ไม่ไป นั่นแหละ นั่นแหละ แอบค่ะแอบแอบ แอบค่ะแอบแอบ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ อะไรคะ โอ้ระวังระวังหน่อยนะคะ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ปั่นตรงนั้นไม่ปั่นตรงนั้นโดนรถเดี๋ยวโดนรถ เห็นแล้ว นาดา นั่นแหละ ไปเลยลูกไป ปั่นจักรยานยังไม่รอบนะคะ เขาเรียกว่าทออยู่ค่ะคะ ปั่นรถยังไม่รอบเลยค่ะ <coughs> ปีหนึ่งแล้วยังปั่นไปฝั่งนู้นไป มันไม่ร้อนไปฝั่งนู้นไป น้องนาดานะคะวันนี้คุณแม่ไปทำงานค่ะ มาอยู่ด้วยวันเสาร์ก็จะมาอยู่ด้วยทุกอาทิตย์เลยค่ะ ก็จินตนาการของเด็กก็ประมาณนี้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็แห้งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็แห้ง จะไปไหนคะ ไปไหนคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ พอดีพี่ๆเขามอเตอร์คอร์สด้วย จะชินกับการวิบาก